ผมเปิด
เฮียได้ระเบิดเฉย
พี่ทำไมรายชื่อเราหายทีละกองเลย
Bomb has been planted.
เปิดอะไรกันเลยพี่นิวเปิดอะให้พี่นิวตายก่อนอะ <laughs> ดัง นี่จุดเซียนอีกแล้ว
โถย
ไอเราก็ตาย
ไปดิแบงค์กลัวอะไรวะ โถ
อยู่ นั่งอยู่ข้างล่างเบียร์รอ
All right, let's move out.
เฮ้ยไอ้30แม่งเก่งเลย
เดี๋ยวไปป่วนหลังเอให้
หลังเอ หลังเอมีหนึ่งนะพี่ต้องระวังนะมันเข้าไปข้างบนแล้วพี่
มันไม่ตายพี่รอบ
พี่จะบอกน่าจะบอกพี่ว่า มันวิ่งมาทางเชื่อมนะพี่
ไอ้ที่หนึ่งมันอาสาหัส ตู้โทรศัพท์ขึ้นทางห้องไม้ไปแล้วอาม ขึ้นทางห้องไม้อะ
ผมบอกผิดใช่ไหมพี่ต้องว่าขึ้นไปตรงห้องกลางๆ
ต้องบอกว่าพี่มันวิ่งไปหลัง เอจากทางหลังเชื่อมนะพี่
Okay, let's go.
อ๋อแม่นไหมแม่นไหม ไปจำสูตรพี่นิวมาเมื่อกี้
Headshot. Double kill. Bomb has been planted.
กระโดดออกมาพอดีเลย แม่งเจ็บ พี่โง่ดิ กิดปะกิด
โปยิงอยู่ตัวเดียวพี่เห็นไหม
All right, let's move out.
ไหนมึงบอกมึงเปลี่ยนเน็ตแล้วอะวิน
มาที่โหลที่โหล
โธ่
โอ้ย
เอา
มาจากไหนวะ
อยู่ตรงเคาน์เตอร์อะ
ก็ ไม่เห็น
อีดอก
พี่ต้องมาเป็นตัวประกอบใช่ไหมพี่
พิต้าใช้สูตรเดียวกับผม
พี่กลัวเขาแพ้
Chain stopper.
ไม่ได้หล่อมากพี่ ไปวางเอเลยพี่ต้า
เฮ้ยตายแล้วซ้ายมือซ้ายมือ
ซ้ายมือติดไฟแดงเลี้ยวขวานะพี่ ออกแล้วติดไฟแดง
Bomb has been planted.
มันอยู่จุดวางบีอะ
ดูพี่นิวดูพี่นิว ยิงดิพี่โอ้ยใกล้ถังโอ้
Headshot.
โอ้โห
โหดร้าย
หัวแตก
Okay, let's go.
<laughs> ประเด็นคือ M7 ไง
มายิงทำไมช่องเชื่อมกันจังเลย
Headshot. Chain headshot.
ผมครับ
Chain headshot. Bomb has been planted. Red team win.